ผมสวยมากวันนี้นะคะลูกค้าเรามีเสริมผมบางรุ่นใหม่ค่ะรุ่นนี้นะคะลูกค้าจะเป็นทอเต็มฐานเลยนะคะเพิ่มความหนาของเส้นผมค่ะดูค่ะนี่นะคะลูกค้าปริมาณความหนาคือแบบหนาขึ้นจากเดิมมากนะนอกจากผมหนาสวยแบบนี้แล้วรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นการทอก๊อปปี้หนังศีรษะแบบนี้นะคะลูกค้าขนาดฐานค่ะอยู่ที่หกคูณเจ็ดนิ้วนะคะใครที่ว่าปกติเนี่ยด้านบนค่อนข้างบางเยอะกลัวฐานเดิมเนี่ยมันปิดไม่ค่อยได้นะคะลูกค้าอาจจะงอกเยอะนะคะบางเยอะแบบนี้แล้วก็ใช้รุ่นนี้ค่ะปิดได้แน่นอนนะปิดเสร็จแล้วนะคะลูกค้าก็สามารถแสกเป็นฐานก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องกังวลว่าจะโป๊ะหรือว่าไม่เนียนนะคะลูกค้านี่เลยค่ะแสกก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้แสกทางไหนก็ได้เป็นการทอเส้นต่อเส้นแบบนี้ค่ะแล้วดูเส้นผมคือแบบผมสวยมากนะคะลูกค้าพริ้วมากค่ะแบบนี้นะคะใครที่มีปัญหาศีรษะแบบนี้นะคะลูกค้าอาจจะบางจะล้านด้านบนค่ะวิธีการติดง่ายๆนะคะลูกค้าด้านในเนี่ยเราจะมีกิ๊บติดให้อยู่ประมาณสี่ตัวนะคะใครที่ต้องการเยอะกว่านี้สามารถแจ้งได้ค่ะผมพลิ้วๆแบบนี้นะคะติดเพิ่มเข้าไปแบบนี้ค่ะนี่เลยนะคะลูกค้าใช้กิ๊บเนี่ยติดเข้าไปแบบนี้นะคะลูกค้านี่นะคะพอติดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะคะลูกค้าปิดส่วนที่มีปัญหาของเราเรียบร้อยค่ะนี่เลยค่ะมั่นใจได้เลยด้านบนก็จะแสกเป็นฐานก๊อปปี้หนังหัวนะคะรับรองความเนียนค่ะรุ่นนี้นะคะลูกค้านอกจากแสกเนียนแบบนี้แล้วด้านหน้าเนี่ยเรายังมีการเพิ่มไรผมขึ้นมาแบบนี้ค่ะเวลาใส่นะใครที่ว่าด้านหน้าปกติล้านเยอะเลยไม่มีไรผมนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะมีไรผมด้านหน้าแบบนี้นะคะลูกค้าเวลาใส่ค่ะมัดจุกได้นะคะลูกค้าทำทรงได้ตามชอบค่ะผมสวยมากนะติดเสร็จแบบนี้นะคะลูกค้าหวีเข้ากับผมเราแบบนี้ค่ะนี่เลยนะคะลูกค้าผมสวยมากสามารถที่จะหนีบตรงม้วนลอนได้ตามชอบนะคะลูกค้าจากนั้นค่ะก็มัดจัดแต่งทรงได้ตามสะดวกนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะใครสนใจนะคะลูกค้าโปรโมชั่นค่ะเหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทมีพร้อมจัดส่งนะคะ